ก่อนอื่นก็ต้องขอ สวัสดีพี่น้องสื่อมวลชนที่รักทุกท่านนะครับ นี้เป็นวันที่ทาง พวกเรานะครับ ผมแล้วก็ทางรองโฆษก จะมีการแถลงผลการปฏิบัติหรือผลงาน ของสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับ ในรอบ 6 เดือน ซึ่งจะตั้งต้นตั้งแต่ท่านผบ.ตร.ท่านพลเอกดำรงศักดิ์ กิติประภัสร์ ท่านเข้ามารับตำแหน่งตั้งแต่วันที่ 1 ตุลาคม 2565 การ แถลงผลงานในรอบ 6 เดือน ตั้งแต่ 1 ตุลาคม 2565 ถึง 31 มีนาคม 2566 ในธีมระดมกวาดล้างปราบปรามยาเสพติดคดีออนไลน์ บังคับใช้กฎหมายอย่างจริงจัง บูรณาการทุกด้านในทุกภาคส่วนนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ก็ต้องนำเรียนว่าเป็นตำรวจนะครับ ก็ต้องมีการดำเนินการ ตามนโยบายนะครับของรัฐบาล โดยท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ท่านนายกรัฐมนตรี ได้มอบหมายให้พลเอกดำรงศักดิ์ กิติประภัสร์ ผบ.ตร.ขับเคลื่อนนโยบายสำคัญของรัฐบาล โดยเฉพาะด้านการป้องกันปราบปรามอาชญากรรม ซึ่งมีผลกระทบต่อพ่อแม่พี่น้องประชาชน โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องยาเสพติดออนไลน์นะครับ แล้วก็นโยบายของผบ.ตร. 10 ข้อในด้านของการพัฒนานะครับ แล้วก็ในด้านของการดูแลขวัญกำลังใจของผู้ใต้บัญชา ก็จำเป็นที่จะต้องดำเนินการ แต่ทุกอย่างต้องเป็น ภารกิจนะครับที่รองลงมาจากการ พิทักษ์เทิดทูนและเทิดพระเกียรติต่อสถาบันพระมหากษัตริย์นะครับ ซึ่งเราจะถือว่าเป็นภารกิจหลักที่สำคัญที่สุดของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ การยกระดับการให้บริการประชาชนนะครับ การดำเนินการทุกมิตินะครับ จึงได้เป็นผลของการแถลงผลการปฏิบัตินะครับ ในรอบ 6 เดือนดังนี้ เรื่องแรกเป็นการกวาดล้างอาชญากรรมที่ผ่านมาทั้งหมดคดีอาญา 4 กลุ่ม เรารับคดีไว้ทั้งหมด 420,000 เศษนะครับ มีการจับกุมได้ 390,000 เศษนะครับ คิดเป็น 93% ผลของการระดมกวาดล้างอาชญากรรมเอาแบบ เร็วๆนี้เลยก็คือเป็นการกวาดล้างอาวุธปืนช่วงก่อนการเลือกตั้ง ในการดำเนินการตั้งแต่วันที่ 18 ถึง 25 มีนา จับกุมอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืนได้ 3,116 ราย เป็นของกลางจำนวนทั้งสิ้น 67,980 ชิ้นนะครับ มีการระดมกวาดล้าง 2 แบบ เป็นการระดมกวาดล้างช่วงก่อนการเลือกตั้งกับการระดมกวาดล้างช่วงก่อนวันหยุดสงกรานต์นะครับ คือวันที่ 29 มีนาถึง 10 เมษายน ซึ่งตอนนี้อยู่ในระหว่างการระดม ผลการระดมอัปเดตที่สุดนะครับ เป็นอาชญากรรม 15,000 กว่าคดี ผู้ต้องหา 16,000 กว่าคนนะครับ ในส่วนของอาชญากรรมทางเทคโนโลยีเราได้ มีการจับกุมตรงจุดนี้ถือว่า เป็นการดำเนินการตั้งแต่ต้นนะครับ ก็คือ 6 เดือนเนี่ย 1,284 คดี ผู้ต้องหา 1,276 คน นะครับ นี่ก็คือเป็นการ ผลของการกวาดล้างอาชญากรรมที่ผ่านมาครับ
ในด้านการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดนะครับ ในรอบ 6 เดือนที่ผ่านมานะครับ โดยสำนักงานตำรวจแห่งชาติได้บูรณาการทุกภาคส่วน โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับปปส.และปปง.นะครับ มีผลการจับกุมยาเสพติด 152,231 คดี มีผู้ต้องหา 153,315 คน ยึดทรัพย์ของกลางจำนวน 620 ล้านบาท และมีการยึดทรัพย์สินที่เกี่ยวข้องเพิ่มเติมนะครับ 12,662 ล้านบาท สำหรับ ปริมาณยาเสพติดที่จับได้นะครับ ยึดได้เป็นยาบ้า 240 ล้านเม็ดครับ เฮโรอีน 314 กิโลกรัม ยาไอซ์ 8,080 กิโลกรัม ยาเคตามีน 2,403 กิโลกรัม ยาอี 85,960 เม็ด และโคเคนจำนวน 9 กิโลกรัมครับ โครงการที่ 2 ครับ คือโครงการค้นหาผู้ใช้ผู้เสพผู้ติดยาเสพติดและผู้ป่วยจิตเวชเพื่อนำเข้าสู่กระบวนการบำบัดจำนวนรวมทั้งสิ้น 271,408 คนนะครับ แบ่งเป็นผู้ใช้ผู้เสพที่สมัครใจเข้ารับการบำบัดเนี่ย 213,000 กว่าคนเศษนะครับ ผู้ป่วยจิตเวชที่มีสาเหตุจากยาเสพติด 35,000 คนเศษนะครับ แล้วก็ผู้ป่วยจิตเวชอื่นๆที่ไม่ได้มาจากยาเสพติดนั้น 22,700 กว่ารายครับ โครงการชุมชนยั่งยืนครับ ชุมชนยั่งยืนนั้นได้มีการจัดอบรมครูกอไก่หรือครูต้นแบบนะครับจำนวน 12 รุ่นผ่านการอบรม 3,391 คน แล้วก็อบรมครูขอไข่หรือครูผู้ได้รับการถ่ายทอดจำนวน 85 รุ่น ผ่านการอบรม 1,381 คนครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเพื่อแก้ไขปัญหายาเสพติด มีการสร้างวิทยากรภาคีเครือข่าย ลงพื้นที่ชุมชนให้ความรู้ในการดำเนินการตามโครงการชุมชนยั่งยืน และเป็นชุดปฏิบัติการชุมชนยั่งยืนในชุมชนและหมู่บ้านครับ โครงการหนองบัวลำพูต้นแบบสีขาวปลอดยาเสพติดครบวงจรนะครับ ที่สืบเนื่องมาจากกรณีที่มีเหตุกราดยิงที่จังหวัดหนองบัวลำพู พระท่านนายกรัฐมนตรีได้ให้ความสำคัญนะครับ สำนักงานตำรวจแห่งชาติร่วมกับส่วนราชการต่างๆ จึงได้มาทำเป็นโมเดล นะครับ มีการดำเนินการแก้ไขปัญหายาเสพติดด้วยแนวคิด Change for Good มีการรับเรื่องร้องเรียนร้องทุกข์และแจ้งเบาะแสการกระทำความผิดนะครับ มีการจัดชุดคัดกรองและก็ดูแลผู้ป่วยจิตเวชตั้งทีมผู้พิทักษ์ชุดนาคาพิทักษ์ในกรณีที่มีผู้ป่วยคลุ้มคลั่ง และมีการจัดทำข้อมูลท้องถิ่นครับ ในการ re-X-ray นั้นพบผู้เสพ 2,044 คน ผู้ค้า 389 คน ผู้ป่วยจิตเวช 320 คนนะครับ แล้วก็เพิ่มเติมนอกจากนั้นก็ได้มีการคัดกรองในชุมชนแบบทั่วไป พบผู้เสพอีก 701 คนนะครับ ในการด้านป้องกันปราบปรามนะครับ ได้สนธิกำลังตั้งจุดตรวจจุดสกัดนะครับ บนถนนสายหลักสายรอง แล้วก็สุ่มตรวจจำนวน 644 ครั้ง ตรวจพัสดุไปรษณีย์ 6 ครั้งนะครับ มีการขยายผล เครือข่ายยาเสพติดยึดทรัพย์แล้ว 2 คดี นอกจากนั้นนะครับ ได้มีการสุ่มตรวจเจ้าหน้าที่รัฐเพื่อหาสารเสพติดด้วย เป็นจำนวน 76 หน่วยนะครับ 3,700 กว่าราย มีพบว่าติดยาเสพติดนะครับ 43 รายครับ
ค่ะด้านการปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีนะคะผลการปฏิบัติค่ะมีการจับกุมผู้ต้องหารวมทั้งสิ้นนะคะ332 รายนะคะมูลค่าความเสียหายรวม 3,638 ล้านบาทค่ะอายัดเงินได้ประมาณ 450 ล้านบาทนะคะสถิติประเภทคดีสูงสุด 5 อันดับแรกซึ่งมีการปรับชื่อใหม่ตามกฎหมายฉบับใหม่นะคะ 1. หลอกลวงซื้อขายสินค้าหรือบริการค่ะ 2. หลอกให้โอนเงินเพื่อทำงาน 3. หลอกให้กู้เงิน 4. หลอกให้ลงทุนผ่านระบบคอมพิวเตอร์และ การข่มขู่ทางโทรศัพท์ค่ะ และได้มีการระงับธุรกรรมทางอิเล็กทรอนิกส์นะคะบัญชีที่มีความเสี่ยงสูงหรือบัญชีม้านะคะตามประกาศของสำนักงานป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินค่ะมีการดำเนินการแล้วนะคะ693 รายระงับไปแล้ว 1,381 บัญชีค่ะและทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติก็ได้ร่วมกันผลักดันกับกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมนะคะในการบังคับใช้กฎหมายฉบับใหม่เมื่อวันที่ 17 มีนาคมที่ผ่านมาค่ะก็คือพระราชกำหนดมาตรการป้องกันและปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีนะคะโดยมีสาระสำคัญดังนี้นะคะสถาบันทางการเงินค่ะมีอำนาจหน้าที่ในการยับยั้งธุรกรรมทางการเงินที่ต้องสงสัยนะคะรวมถึงธุรกรรมที่เกี่ยวข้องและเกี่ยวเนื่องจากการกระทำความผิดค่ะผู้เสียหายสามารถแจ้งธนาคารเพื่ออายัดเงินในบัญชีที่ถูกโอนต่อได้เป็นทอดๆได้ด้วยความรวดเร็วนะคะ ผู้เสียหายสามารถแจ้งความร้องทุกข์ค่ะได้ทั่วราชอาณาจักรนะคะพนักงานสอบสวนผู้รับคำร้องทุกข์เป็นพนักงานสอบสวนผู้รับผิดชอบและมีอำนาจสอบสวนในทุกคดีทั่วราชอาณาจักรค่ะและกำหนดโทษผู้เปิดบัญชีม้าและซิมโทรศัพท์ม้านะคะ ค่ะ และทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติค่ะก็ได้มีการขับเคลื่อนผลักดันค่ะการสร้างภาคีเครือข่ายป้องกันปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีหรือไซเบอร์วัคซีนนะคะอย่างต่อเนื่องค่ะในปัจจุบันเรามีการอบรมครูแม่ไก่นะคะหรือวิทยากรต้นแบบไปจำนวนทั้งสิ้น 116 นายนะคะแล้วเราก็ขยายไปยังครูขอไข่ค่ะซึ่งประกอบด้วยข้าราชการตำรวจและภาคีเครือข่ายในพื้นที่นะคะปัจจุบันอบรมเสร็จสิ้นไปแล้วจำนวน 4,468 คนค่ะและภายในเดือนนี้ค่ะเราก็จะอบรมเพิ่มเติมอีก 56 จังหวัดค่ะก็จะมีครูขอไข่นะคะเพิ่มอีก 305 3,548 คน แล้วก็จะมีครูที่พร้อมให้ความรู้แก่เยาวชน ประชาชนทั่วประเทศอย่างครอบคลุมค่ะ ค่ะแล้วเรายังมีการปรับปรุงศูนย์รับแจ้งความออนไลน์นะคะ 1441 นะคะ ขยายคู่ให้บริการนะคะคู่สายเป็น 15 คู่สายค่ะ ทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติยังมีการนะคะสร้างความร่วมมือนะคะกับทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องต่างๆนะคะ โดยเฉพาะกับเครือเจริญโภคภัณฑ์ค่ะในการประชาสัมพันธ์สร้างสื่อภูมิคุ้มกันต้านภัยอาชญากรรมทางเทคโนโลยีนะคะ ผ่านทางทุกช่องทางการสื่อสารในเครือ CP ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเครือข่ายมือถือ True Move H นะคะ 7-Eleven ห้างแมคโครและ Lotus ค่ะ นอกจากนี้ค่ะยังมีการสร้างความร่วมมือกับปตทนะคะ แล้วก็ BTS ในการติดตั้งป้ายเตือนภัยให้แก่ประชาชนค่ะ นอกจากนี้ค่ะทางสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะคะ ได้มีการร่วมมือกับหน่วยงานต่างประเทศค่ะ เปิดปฏิบัติการ Shell Game นะคะ ซึ่งเป็นคดีที่เกิดขึ้นที่อเมริกาเกี่ยวกับ call center เมื่อ 2 ปีก่อนนะคะ มีจำนวนคดีถึง 72,000 คดีมูลค่าความเสียหายกว่า 3,000 ล้านเหรียญค่ะ โดยประเทศไทยค่ะเป็นฐานในการเปิดบัญชีม้านะคะ แล้วก็เป็น เพื่อใช้กระบวนการฟอกเงินเพื่อโอนเงินกลับไปยังคนร้ายที่อยู่ต่างประเทศค่ะ
ครับด้านการจราจรนะครับมีอยู่ประมาณ3ด้านนะครับ ด้านแรกจะเป็นเพิ่งสดๆร้อนๆนะครับเป็น MOU ที่ทำร่วมกับกรมการขนส่งทางบกเมื่อ ที่ผ่านมานะครับก็มีผลบังคับในเรื่องของการเชื่อมโยงข้อมูลในเรื่องของใบสั่งและการออกใบกำกับภาษีประจำปีนะครับเริ่มต้นตั้งแต่เดือน เมษายนที่ผ่านมาเพราะฉะนั้นทุกท่านก็จะต้องมีการระแวดระวังนะครับใบสั่งที่หลงลืมไม่มีการจ่ายก็อาจจะได้รับแค่สำเนา ใบเสียภาษีประจำปีเพื่อที่จะให้ไปชำระค่าใบสั่งก่อนถึงจะได้มาเป็นตัวจริงมีผลนะครับภายใน1เดือนนะครับตรงจุดนี้ก็จะมีเรื่องมาตรการการตัดคะแนนความประพฤตินะครับสำหรับทางคนที่ผู้ที่ฝ่าฝืนกฎหมายจราจรในด้านต่างๆต่างข้อหากันตัดตั้งแต่1แต้ม2แต้ม3แต้มนะครับซึ่งผลของการ ตัดคะแนนความประพฤตินั้นมีผู้ถูกตัดไปแล้วนะครับ 47,495 ราย แต่ยังไม่มีการสั่งพักใบอนุญาตนะครับเพราะยังไม่ถึง12แต้มโดยเฉพาะใบสั่งต่างๆที่ได้มีข้อหาที่กำหนดไว้นะครับจะมี จำนวนจังหวัดที่มีการถูกตัดคะแนนมากที่สุดอันดับ1ก็คือกรุงเทพมหานคร อันดับ2คือจังหวัดชัยนาทและเพชรบุรีตามลำดับซึ่งเป็นจังหวัดที่มีกล้องนะครับจับ speed limit ความเร็วนะครับส่วนข้อหาที่มากที่สุดที่เรามีการบันทึกการตัดคะแนนก็คือใช้รถไม่แสดงเครื่องหมายภาษี และก็มีการไม่สวมหมวกนิรภัยนะครับ แล้วก็ ใช้รถโดยไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนนะครับ ก็ตรงจุดนี้ก็ถือเป็นการประชาสัมพันธ์ให้พี่น้องประชาชนได้รับทราบนะครับ ในส่วนของมาตรการบังคับใช้กฎหมาย และอำนวยความสะดวกด้านการจราจรในช่วงเทศกาลสงกรานต์ปีพ.ศ. 2566 นั้น ก็คงล้อตามมาจากมาตรการที่ใช้ในช่วงปีใหม่ ซึ่งในช่วงปีใหม่นั้นสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ได้เป็นปี แรกๆนะครับที่มีผลของสถิติในเรื่องของการจุดตายเนี่ยน้อยลงกว่าเดิม เป็นผลจากการบังคับใช้กฎหมาย มีผลจากการตัดคะแนนความประพฤตินะครับ แล้วก็มีผลในเรื่องของการคำนวณ ในเรื่องของทิศทางเส้นทางทางเบี่ยงทางเลี่ยง และมีการตั้งจุดตรวจจุดสกัด เพื่อไม่ให้มี การเพิ่มเปอร์เซ็นต์ในการ เพิ่มอุบัติเหตุ โดยที่มาตรการดังกล่าวนั้นก็แบ่งเป็น 3 ช่วงเหมือนเดิมนะครับ ก็คือช่วงก่อนช่วงขณะและช่วงหลังควบคุมความเข้มข้น เพราะฉะนั้นให้สำรวจเส้นทางจากบก.ทางหลวงบก.จร.นะครับ ว่าเราจะมีมาตรการที่จะอำนวยความสะดวกให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนในช่วงสงกรานต์อย่างไรบ้างนะครับ
ด้านที่5นะครับด้านการยกระดับบริการประชาชนของสถานีตำรวจนะครับ สำนักงานตำรวจแห่งชาติได้มีการจัดทำโครงการสำรวจความพึงพอใจของประชาชนต่อการปฏิบัติงานของตำรวจในระดับสถานีนะครับโดยสำรวจกับกลุ่มประชากร 3 กลุ่มได้แก่ประชาชนทั่วไป ผู้เสียหายและผู้แจ้งเหตุด่วนเหตุร้ายทาง 191 นะครับ โดยมีการสำรวจจำนวน 2 ครั้งนะครับอยู่ในระหว่างการดำเนินการครับ ในห่วงแรกนี้ก็คือห่วงเดือนมีนาคมถึงเมษายน 2566 และห่วงที่ 2 ก็คือมิถุนายนถึงกรกฎาคม 2566 ในพื้นที่ตำรวจทั้งหมด 1,484 แห่ง ครอบคลุม 80,000 ชุมชนหรือหมู่บ้านนะครับทั้งนี้เพื่อพัฒนาการปฏิบัติราชการของสถานีตำรวจนะครับทั่วประเทศโดยมีการจัดเก็บข้อมูลจากกลุ่มประชากร 1 ล้านคนจำนวน 2 ครั้งนะครับรวมทั้งสิ้น 2 ล้านตัวอย่างครับ
ค่ะด้านการพัฒนาคุณภาพชีวิตและสร้างขวัญกำลังใจนะคะสำนักงานตำรวจแห่งชาติใส่ใจสุขภาพจิตของข้าราชการตำรวจค่ะเรามีโครงการ Depressed We Care นะคะซึมเศร้าเราใส่ใจเป็นช่องทางการติดต่อสื่อสารกับนักจิตวิทยาเพื่อช่วยเหลือและให้คำปรึกษาปัญหาเกี่ยวกับความเครียดและโรคซึมเศร้าค่ะปัจจุบันมีสถิติผู้รับบริการผ่านช่องทาง Inbox นะคะในเพจ Facebook 2,000 กว่าครั้งนะคะเป็นตำรวจ 133 ครั้งและผ่านทางสายด่วน 081 932 0000 จำนวน 5,447 ครั้งค่ะ เป็นตำรวจ 344 ครั้งค่ะ และเรามีโครงการประเมินและสร้างเสริมสุขภาวะทางจิตข้าราชการตำรวจนะคะ มีการประเมินตำรวจทั้งสิ้นนะคะ 195,963 นายค่ะ พบว่ามีตำรวจที่มีความเครียดหรือมีปัญหาสุขภาพจิตในระดับที่มีความเสี่ยงต่อการใช้ความรุนแรงนะคะ 250 นาย ซึ่งในปัจจุบันก็ได้รับการตรวจวินิจฉัยและรักษาตามกระบวนการค่ะ เรามีโครงการธรรมนำใจค่ะ จัดให้ข้าราชการตำรวจและครอบครัวรวมถึงผู้มีจิตศรัทธานะคะ ร่วมฟังพระธรรมและเจริญจิตภาวนาค่ะ ซึ่งจะจัดเป็นประจำทุกเดือนนะคะ ค่ะ และก็โครงการทำดีมีรางวัลค่ะ ซึ่งในปัจจุบันมีการมอบเกียรติบัตรจำนวนทั้งหมด 36 เรื่องนะคะ ผู้ได้รับรางวัลจำนวน 137 รายค่ะ เป็นข้าราชการตำรวจ 98 นาย เจ้าหน้าที่โรงพยาบาลตำรวจ 4 นาย และพลเมืองดี 35 นายค่ะ
ในสิ่งที่ดำเนินการไปเราก็พยายามทำทุกอย่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการนำเอาธรรมะมาขัดเกลาจิตใจของข้าราชการตำรวจ ในเรื่องของการแก้ปัญหาหนี้สิน การเรื่องพัฒนาสวัสดิการต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นจานเด่นกี่บาท 30 บาทเนี่ยนะครับ ก็ทางสกนะครับ สวัสดิการก็พยายามทำให้ดีที่สุด ในส่วนของการแสวงหาความร่วมมือกับภาครัฐภาคเอกชนเนี่ยที่ผ่านมาในรอบ6 เดือนเนี่ยเราทำไปแล้วหลายที่ แต่อีก 3 เดือนที่ผ่านมาเนี่ยก็ทำไปแล้วอีก 7 ที่นะครับ โดยเฉพาะทางร่วมกับทางมหาวิทยาลัยหอการค้าไทย ในเรื่องของความสัมพันธ์ด้านวิชาการสนับสนุนทุนการศึกษาให้ข้าราชการตำรวจได้มีโอกาสได้ศึกษานะครับในหลักสูตรต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับการป้องกันอาชญากรรมทางเทคโนโลยี MOU กับทางกระทรวงอุดมศึกษา MOU กับกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ในการพัฒนาระบบการแจ้งเหตุช่วยเหลือนะครับ เพราะว่าวันนี้เด็กผู้หญิงที่ถูกทำร้ายร่างกายหรือถูกทารุณกรรมทางเพศเนี่ยไม่มีโอกาสได้มีการช่องทางในการเข้าไปในการที่จะให้เจ้าหน้าที่นะครับเข้าไปช่วยเหลือ จึงได้มีการแจ้งนะครับ Emergency Social Service นะครับหรือเรียกว่า ESS ที่ท่านนายกรัฐมนตรีเนี่ยให้ความสำคัญเนี่ยเข้ามาร่วมกันในการสร้างระบบเพื่อช่วยเหลือดูแลเยาวชนเด็กผู้หญิงผู้ด้อยโอกาสในทางระบบอิเล็กทรอนิกส์นะครับ ในส่วนของกระทรวงอุตสาหกรรมก็เป็นความร่วมมือในการที่จะทำการจับกุมโรงงานที่ปล่อยกากขยะอุตสาหกรรมออกมา เพื่อให้เป็นผลเป็นรูปธรรม เพราะปัจจุบันสิ่งแวดล้อมก็จะเป็นสิ่งที่ให้ความสำคัญแล้วก็เพิกเฉยไม่ได้นะครับ พวกเราคงต้องช่วยกันในการแจ้งข้อมูลข่าวสารให้กับเจ้าหน้าที่ ไม่ว่าจะเป็นกระทรวงอุตสาหกรรมหรือตำรวจนะครับ โดยศูนย์ปทส.ก็คือสิ่งแวดล้อมนะครับ เป็นผู้ที่จะรับผิดชอบดูแล หลังจากที่ได้สตม.นะครับ ก็มีการ MOU ร่วมกับทางออสเตรเลียในเรื่องของการแลกเปลี่ยนข้อมูลในเรื่องของการลักลอบหลบหนีเข้าเมืองและป้องกันปราบปรามอาชญากรรมข้ามชาตินะครับ และร่วมกับทาง UNHCR ในการร่วม ในเรื่อง พิทักษ์หลักการมาตรฐานสิทธิมนุษยชนระหว่างประเทศ สังเกตว่าสำนักงานแห่งชาติเราก็ต้องมีการประสานงานกับระหว่างประเทศในเรื่องของการดูแลสิทธิมนุษยชนเหมือนกันนะครับ สุดท้ายเมื่อวานนี้เองเป็น MOU ที่ กับทำกับปตท.ในการทำโปสเตอร์แจ้งเหตุเตือนภัยอาชญากรรมออนไลน์ที่จะไปติด ในปั๊มปตท.ทั่วประเทศนะครับ โดยเฉพาะเป็น ทุกที่เลยห้องน้ำก็ติดนะครับ ห้องน้ำหญิงห้องน้ำชายเวลาท่านเข้าไป ทำกิจกรรมก็สามารถที่จะดูกลโกง ซึ่งตรงจุดนี้มีวอลลุ่มในการเข้าใช้งานของประชาชนเนี่ย ทั่วประเทศเนี่ยไม่ต่ำกว่าวันละ 3 ล้านราย ก็หวังไว้ว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้ทุกๆอย่างเนี่ยจะเกิดเป็นผลกระทบให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนเนี่ยไม่ถูกหลอกหรือได้มีการตั้งสตินะครับก่อนที่จะโอนสตังค์ไปสู่ มิจฉาชีพนะครับให้ได้มากที่สุดนะครับ ในส่วนของการระดมกวาดล้างและการปราบปรามคดีต่างๆ เสริมสร้าง สวัสดิการนะครับ ดูแลผู้ใต้บังคับบัญชาที่ผ่านมานั้นก็จะมีท่านรองผบ.ต่างๆเนี่ยเข้ามาช่วยเหลือในด้านต่างๆเป็นจำนวนมากนะครับ ขออนุญาตจะนำเสนอผลงานของรองผบ.ตร.ที่สำคัญนะครับ ทุกท่านเนี่ยให้เป็นที่ เผยแพร่ประชาสัมพันธ์ให้กับพี่น้องสื่อมวลชน คือท่านแรกคือท่านพลเอกวิษณุปราสาททองโอสถนะครับ ท่านได้รับศึกหนักตั้งแต่ 1 ตุลานะครับ ไม่ว่าจะเป็นขันน็อตตรวจสอบตำรวจนอกแถวดูแลรับผิดชอบเรื่องความประพฤติระเบียบวินัย ซึ่งมีผู้ให้ข้อมูลมาอย่างมากมายทีเดียว 6 เดือนที่ผ่านมา ไม่ว่าจะเป็นการตรวจสอบข้อเท็จจริงในการ คดีที่เป็นที่สนใจของประชาชนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการดำเนินการต่างๆเนี่ยท่านก็ทำมาโดยตลอดนะครับ จนกระทั่งท่านก็มี สามารถที่จะได้ตรวจสอบข้อเท็จจริงในตำรวจเนี่ยนะครับ หรือข้าราชการตำรวจต่างๆเนี่ยให้เป็นผลนะครับ รายงานทางผบ.ตร.เพื่อดำเนินการต่อไปได้มากมาย ลำดับต่อไปก็จะเป็นท่านพลตำรวจเอกรอยอิงคไพโรจน์ที่ท่านดูแลรับผิดชอบความมั่นคง ก็จะเป็นเรื่องการขับเคลื่อน ในเรื่องของกลุ่มทุนต่างชาติที่เข้ามาทำธุรกิจผิดกฎหมาย จับกุมทลายเครือข่ายบัญชีม้านะครับ และดำเนินการเกี่ยวกับเรื่องการลักลอบหลบหนีเข้าเมือง โดยเฉพาะอย่างยิ่งล่าสุดท่านได้รับมอบหมายให้เป็นหัวหน้าศูนย์สลตตรก็คือคุมศูนย์เลือกตั้งที่จะต้องมีเกิดขึ้นนะครับ ในวันที่ 14 พฤษภาคมที่จะถึงนี้ ก็จะต้องมีงานหนักสำหรับท่านพลเอกรอยนะครับ ในอนาคตอีกแน่นอนนะครับ ในส่วนลำดับต่อไปก็จะเป็นของท่านพลเอกชินภัทรสารสินที่ท่านรับผิดชอบกำกับดูแลเรื่องยาเสพติดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการป้องกันปราบปรามที่เป็นเครือข่ายลักลอบนำเข้ามาจากเพื่อนบ้านนะครับ ลงมาถึงพื้นที่ชั้นใน และมีการประสานงานระหว่างเพื่อนบ้านในการที่จะระงับยับยั้งสาร ตัวตั้งในเรื่องการผลิตยาเสพติดกับทางประเทศเพื่อนบ้าน และท่านก็ยังรับผิดชอบในเรื่องของชุมชนต่างๆ ที่จะต้องมีการเข้าไปเพื่อให้ความรู้และบำบัดบุคคลที่ติดยาเสพติดในชุมชน ในฐานะที่เขาเรียกว่าเป็นโครงการชุมชนยั่งยืน ซึ่งจุดนี้ก็จะทำครบถ้วนทุกมิติร่วมกับทางปปส.นะครับ แล้วก็ทางปปง.หน่วยงานที่เกี่ยวข้องจนถึงชุมชนมหาดไทยนะครับ ท่านก็เป็นงานที่ค่อนข้างหนักแล้วก็สำคัญนะครับ ส่วนท่านต่อไปนั้นก็เป็นที่ทราบอยู่แล้วว่า ฉายาท่านนะครับก็เป็นท่านรองโจ๊กพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานเนี่ยไม่เคยหยุดสักวันหนึ่ง แล้วก็ทำคดีสำคัญมาโดยตลอด ไม่ว่าจะเป็นเรื่องคดีค้ามนุษย์ คดีประมงหรือสืบสวนในด้านต่างๆอย่างต่อเนื่อง มีการจับกุมขยายผลคดีค้ามนุษย์ที่ป่าตองนะครับ จับกุมกลุ่มคนจีนสีเทานะครับ จับกุมเครือข่ายนายหยูซินฉีนะครับ แล้วก็ยังมีคดีสำคัญมากมายที่ท่านได้ปฏิบัติอยู่ ล่าสุดก็ได้รับมอบหมายจากท่านผบ.ตร.ได้ ไปสืบสวนคดีคนจีนนะครับ ที่มีการลักพาตัวเรียกค่าไถ่แล้วก็มีการทำร้ายร่างกายจนถึงแก่ชีวิตนะครับ ท่านก็มีการประสานงานกับตำรวจต่างประเทศตลอดเวลาครบถ้วนทุกมิติของงานสืบสวนสอบสวนนะครับ ในส่วนของท่านพลตำรวจเอกกิตตรัตน์พันเพชร รองผบ.ตร.ที่ดูแลเรื่องบร.อาจจะไม่ได้เข้ามาอยู่ในจุดที่ เป็นหน้าของสื่อมวลชนหรือสื่อเท่าไหร่นัก แต่ท่านก็ทำงานหนักในเรื่องของบริหารงานกำลังพลงบประมาณวัสดุอุปกรณ์ทุกๆอย่างที่เกี่ยวข้องกับสำนักงานแห่งชาติ รวมถึงดูแลสวัสดิการเรื่องการแก้ไขปัญหาหนี้สินนะครับ ปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นกับข้าราชการตำรวจตลอดเวลานะครับ ก็ถือว่าท่านก็เป็นกำลังหลักที่เป็นหลังบ้านนะครับ ให้กับสำนักงานแห่งชาติจนกระทั่ง 6 เดือนที่ผ่านมาเนี่ยก็มีการประชุมนะครับดำเนินการทุกวันนะครับ ในส่วนของพรบต่างๆที่พรบสำนักงานพรบตำรวจแห่งชาติที่ออกประกาศนั้น ท่านก็มีหน้าที่จะคอยออกกฎระเบียบในเรื่องของต่างๆเนี่ยให้สอดคล้องกับพรบฉบับใหม่ ก็ถือว่าเป็นงานที่ยากแล้วก็มีงานรายละเอียดเรื่องกฎหมายอยู่เหมือนกันนะครับ ในส่วนของท่านพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมล ท่านได้รับผิดชอบในเรื่องของงานป้องกันปราบปรามงานสายตรวจการปรับปรุงการตั้งด่านตามข่าวต่างๆที่เป็นปรากฏในหน้าสื่อมวลชนนะครับ ว่ามีปัญหาด้านต่างๆ การใช้อาวุธ การใช้กำลัง การพัฒนาขีดความสามารถของสายตรวจ การใช้ปืนไฟฟ้าไม้งามนะครับ ก็ทำหมดแล้วครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการคุมตำรวจไปแข่งขันสวัสดิ์ชาเลนจ์ ที่ดูไบก็ได้รับรางวัลมานะครับ ก็ถือว่าทำคะแนนรวมได้เป็นอันดับที่ 5 จากผู้เข้าแข่งขันทั้งหมด 55 ทีมนะครับ กว่า 25 ประเทศทั่วโลก ในเรื่องของการโครงการฝึกอบรมครู ครูกอฝึกทักษะยิงปืนให้ข้าราชการตำรวจนะครับ แล้วก็ฝึกร่วมหน่วยผสมหน่วยปฏิบัติการพิเศษนะครับ เพราะฉะนั้นจุดนี้ก็จะเป็นเครื่องชี้ชัดว่าท่านรองผบ.ทุกท่านได้มีผลงานการปฏิบัติ นะครับให้กับสำนักงานตำรวจแห่งชาติ จนเป็นที่ประจักษ์ในสิ่งที่ผมได้นำเรียนให้กับพี่น้องสื่อมวลชนรับทราบแล้วนะครับ วันนี้ การปฏิบัติของเรา 6 เดือนที่ผ่านมา อาจจะมีผลเป็นรูปธรรมนะครับ แล้วก็สามารถที่จะนำมาแถลงได้ แต่อย่างไรก็ดีการทำงานทั้งหมดที่ผ่านมาอาจจะมีข้อจำกัดข้อขัดข้อง แต่ก็วันนี้ผมถือว่าส่วนหนึ่งที่จะขาดไม่ได้เลยก็คือต้องขอขอบคุณพี่น้องสื่อมวลชนทุกท่านนะครับ ที่ได้นำเสนอข่าวสารข้อมูลประชาสัมพันธ์ในสิ่งที่เราปฏิบัติตั้งแต่ 1 ตุลา 25 จนถึงวันนี้เนี่ยมาด้วยดีและมีความเข้าใจกันมาโดยตลอด วันนี้ในส่วนของการแถลงข่าวเรื่องการปฏิบัติหน้าที่ของสำนักงานแห่งชาติเนี่ยก็ได้เสร็จสิ้นลง